สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ ไปยื่นมาใหม่ดอร์ทมุนด์ปัดข้อเสนอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขอซื้อเจดอน ซานโช เตรียมยื่นอีกรอบ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับบอกปัดข้อเสนอขอซื้อตัวเจดอน ซานโช อันแรกจากทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากอีกฝ่ายให้ค่าตัวที่หกสิบเจ็ดล้านปอนด์แต่ปีศาจแดงก็จะยื่นเข้าอีกรอบหลังจากนี้ตามการรายงานของ โกล ดอท คอม สื่อแวดวงกีฬาฟุตบอล โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับยอดสโมสรแห่งศึกบุนเดสลีกาเยอรมันปฏิเสธข้อเสนอจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ขอซื้อตัวเจดอน ซานโชปีกคนเก่งของทีมแล้วหลังจากอีกฝ่าย ให้ค่าตัวมาเพียงแค่หกสิบเจ็ดล้านปอนด์ประมาณ สองพันหกร้อยแปดสิบ ล้านบาทเท่านั้นตามการรายงานจาก โกล ดอท คอม สื่อวงการลูกหนังรายหนึ่ง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกลับมาตามไล่ล่าตัวเจดอน ซานโช อย่างหนักนะครับอีกครั้งในช่วงหลายวันที่ผ่านมาหลังจากที่โอเล กุนนาร์ โซชาผู้จัดการทีมของพวกเขายังต้องการเสริมความแข็งแกร่งในตำแหน่งปีกขวาโดยว่ากันว่าดาวเตะในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีเองก็สนใจเรื่องที่จะย้ายไปเล่นกับปีศาจแดงอีกด้วย ทีนี้นะครับโกล ดอท คอม บอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวเจดอน ซานโชรอบแรกไปแล้วแต่มันก็โดนบอกปัดแทบที่จะทันควันอย่างไรก็ตามเป็นที่เชื่อกันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะยื่นข้อเสนอขอซื้อเจดอน ซานโชอีกครั้งอยู่ดีและโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็แจ้งให้ยอดทีมแห่งถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดรู้แล้วเช่นเดียวกันนะครับว่าเงื่อนไขอะไรบ้างที่จะทำให้พวกเขายอมปล่อยปีกดีกรีทีมชาติอังกฤษรายนี้ออกจากทีมได้ สื่อเปิดเผยแมนยูมีแววเสียหนึ่งสตาร์ดังไปแบบฟรีๆในช่วงซัมเมอร์นี้ แมนยูตกเป็นข่าวว่าเตรียมที่จะเดินหน้าเจรจาเรื่องสัญญาฉบับใหม่กับปอลบาเนื่องจากพวกเขากังวลว่าดาวเตะในวัย ยี่สิบแปด ปีจะปล่อยให้สัญญาเดิมหมดลงและสามารถย้ายทีมไปแบบไม่มีค่าตัว นับตั้งแต่ย้ายมาจากยูเวนตุสกลับมาลุยตารางบอลในศึกพรีเมียร์อังกฤษกับแมนเชสเตอร์ด้วยค่าตัว แปดสิบเก้า ล้านปอนด์เมื่อปี สองพันสิบหก บอบานะครับก็มีข่าวเรื่องการย้ายทีมออกมาโดยตลอดแถมมีรายงานนะครับว่าเขาก็ได้แจ้งความต้องการที่จะย้ายไปเล่นในทีมโอลด์แทรฟฟอร์ดมาแล้วถึงสองครั้งนะครับ แถมมีรายงานนะครับว่าเขาได้แจ้งความต้องการที่จะย้ายออกจากทีมโอลด์แทรฟฟอร์ดมาแล้วถึงสองครั้ง แม้กระทั่งฤดูกาลที่ผ่านมาบ็อกบาดูมีความสุขกับทิศทางของแมนเชสเตอร์และกุนซือโอเล กุนนาร์ โซชาก็มองว่าดีกรีทีมชาติฝรั่งเศสชุดสู้ศึกยูโร สองพันยี่สิบ ยังคงเป็นกำลังสำคัญของทีมปีศาจแดงอย่างไรก็ตามล่าสุดมีรายงานมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีความกังวลใจว่าปอล ป็อกบาตั้งใจจะปล่อยให้สัญญาของเขาหมดลงในปี สองพันยี่สิบสอง สโมสรจึงกระตือรือร้นที่จะเริ่มต้นการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ในเร็วนี้เพื่อที่จะป้องกันการเสียนักเตะให้กับทีมอื่นไปแบบฟรีๆทีนี้มีความเป็นไปได้สูงที่ปอล ป็อกบาจะอยู่กับแมนเชสเตอร์ต่อไปในฤดูกาลหน้าแต่เมื่อถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง บาร์เซโลนา เรอัลมาดริดและเปแอสเชและบาเยิร์นมิวนิกต่างก็พร้อมแย่งคว้าตัวอดีตแข้งยูเว่ไปร่วมทัพแบบไม่มีค่าตัวนะฮะ เจ๋งไม่แพ้กันแมนยูเล็งสอยสองปีกตัวจี๊ดหากวืดงาบเจดันซันโช ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวให้ความสนใจปีกตัวจี๊ดทั้งสองรายหากชวดหนึ่งเจดันซันโชปีกของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาร่วมทัพ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสโมสรนี้แข่งศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษกำลังให้ความสนใจในตัว คาลัม ฮัดสันโอดอยปีกชาวอังกฤษของสิงโตเงินครามเชลซีหรือคลิงสลีย์กูมองส์ปีกทีมชาติฝรั่งเศสของเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกมาสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดหลังช่วงซัมเมอร์นี้นะครับหากพลาดคว้าตัวเจดันซันโชปีกของเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ แต่นี้ซันโชคือเป้าหมายอันดับที่หนึ่งของกุนซือโอเลกุนนาร์ โซชากุนซือปีศาจแดงในช่วงซัมเมอร์นี้และตามรายงานข่าวก่อนหน้านี้ระบุว่าแมนยูสามารถตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับซันโชได้แล้วแต่ยังมีปัญหาเรื่องของค่าตัวที่ทางปีศาจแดงไม่ต้องการที่จะจ่ายเงินเจ็ดสิบล้านปอนด์ขณะที่ดอร์ทมุนด์ต้องการค่าตัวมากกว่านั้นส่งผลให้ยูไนเต็ดต้องเล็งตัวเลือกอื่นเผื่อไว้ตามการรายงานจากฟุตบอลทรานสเฟอร์ระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมองไปที่คลิงซิตี้โกมองเจ้าของผลงาน สี่สิบเอ็ด ประตูกับอีก ห้าสิบ แอสซิสต์จากการลงเล่น สองร้อย นัดให้กับไบเยิร์นมิวนิกรวมทุกรายการอย่างไรก็ตามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องเจอกับคู่แข่งสำคัญอย่างเชลซีที่หมายปอง สำหรับนักเตะคนนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ขณะที่ Daily Express ระบุว่าคาลัม ฮัดสันโอดอยปีกความเร็วสูงก็มีชื่ออยู่ในลิสต์เป้าหมายของปีศาจแดงโดยโอดอยในวัย ยี่สิบ ปีลงเล่นกับเชลซีไป สามสิบเจ็ด นัดรวมทุกรายการในซีซั่นที่ผ่านมาทำไป ห้า ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์ซึ่งจากการที่เขาตกเป็นตัวสำรอง ของเชลซีและเชลซีกำลังมองหาตัวรุกคนใหม่ๆเข้ามาทำให้โอกาสที่จะย้ายทีมมีไม่น้อยนะฮะ เจดันซันโชไม่สนพูดเรื่องอนาคตขอโฟกัสในศึกยูโร เจดันซันโชปีกตัวรุกของทีมชาติอังกฤษไม่ขอพูดถึงเรื่องการย้ายทีมณตอนนี้ขอเน้นการช่วยทีมลุยศึกยูโร สองพันยี่สิบ กับทีมชาติอังกฤษก่อนนะครับ แข้งในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีนะเป็นหัวข้อใหญ่เลยในสื่ออย่างต่อเนื่องจากการที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเดินหน้าอย่างหนักในการซื้อตัวมาจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ให้ได้โดยมีการเปิดเผยข้อเสนอครั้งแรกที่ยื่นไปให้พิจารณาโดนปฏิเสธไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วอย่างไรก็ตามสำหรับเจดันซันโชที่เวลานี้เก็บตัวกับทัพทีมชาติอังกฤษสิงโตคำรามชี้ว่าตัวเองโฟกัสกับการลุยศึกยูโรเท่านั้นไม่ได้สนใจเรื่องการย้ายทีมเลย แม้มีข่าวว่าเจ้าตัวโอเคเงื่อนไขส่วนตัวกับทางปีศาจแดงแล้วก็ตาม ผมไม่ได้สนใจเลยซันโชกล่าวตอนที่อยู่ในระหว่างฤดูกาลผมโฟกัสกับตัวเองและทีมเพราะนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราสามารถทำได้ คุณรู้ไหมทุกครั้งที่ผมอยู่ในสนามผมทุ่มเทตัวเองอยู่เสมอและแน่นอนว่าต้องการสร้างสรรค์สิ่งที่ผมสามารถทำได้ ในสนามนั่นคือประตูและแอสซิสต์นั่นเป็นเหตุผลที่ผมพยายามทำงานอย่างหนักอยู่เสมอเพื่อทีมเมื่อถูกถามพูดถึงเรื่องการซื้อขายมันรบกวนจิตใจหรือไม่ซานโชตอบว่าไม่เลยผมสงบใจมากกับเรื่องนั้นคุณรู้ไหมมีการคาดเดากันอยู่เสมอโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณทำผลงานได้ดีมันเป็นเรื่องของการที่คุณจะรับมือยังไงในสนามและเดินหน้าทำในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ ถ้าเดินหน้าทำแบบนั้นได้ผมมั่นใจว่ามันก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะสิ่งนั้นที่สำคัญที่สุดสำหรับนักฟุตบอล และสิ่งที่ผมโฟกัสในเวลานี้ฉะนั้นเรื่องการย้ายทีมเอาไว้ก่อนผมลุยศึกยูโร สองพันยี่สิบ กับทีมชาติอังกฤษก่อนนะครับ นี่คือสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับของวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับลุ้นในดีลของเจดันซันโชอย่างหนักหน่วงนะฮะโดยในแหล่งข่าวบอกว่าจะต้องปิดดีลก่อนยูโร สองพันยี่สิบ ตอนนี้นะฮะศึกยูโร สองพันยี่สิบ ก็ใกล้จะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้แมนยูเนี่ยยื่นไปยังไม่ถูกใจโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เลยครับสำหรับค่าตัวนะฮะ